จักหน่อย <laughs> กบจักหน่อย
ใส่เบิด
ใส่บรวด แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินคือเก่าครับ ผมแนวมันก็เป็นตาแซ่บอยู่สีสัน สวัสดีครับมื้อนี้เอาพ่อกับเชฟชิดอีกแล้วครับมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดให้กินนะครับว่าที่ผัดกบครับมื้อนี้ว่าที่ผัดกบ สมุนไพรเฮาครับ นี่พริกครับ อันนี้ข่าครับ อันนี้ขมิ้นครับ อันนี้หัวขิงไข่ครับ ใบมะกรูดครับ กระเทียมครับ เอาเอาใส่โคกก็ได้ครับ
Okay.
ใส่หลายแซ่บหลาย ย่ำฉี่เอาบ่ได้เบ่ง ใส่เบิดโลด
หยิบเป็นหยังวะ
นี่ อันนี้ขออนุญาตใส่มือครับ
ใส่หยังนั่น
ใส่เกลือครับใส่เกลือ ใส่แล้วเขาก็สิตำครับให้มันละเอียดจังหน่อย โอ้เสียงดัง <laughs>
Oh no!
หลังจากเขาตำเครื่องแล้วแล้วครับเอาก็โขลกมันละเอียดแล้วครับ เอาซ้ำนี่ละพ่อ เขาถาใส่กระทะครับถากระทะมันห่อนจังหน่อยครับ
สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บ
นี่ครับ หูดากบ่ต้องถามหา แซ่บ
แน่นอน
แซ่บแน่นอน ไก่ฮ้อนนะครับ อุ่นๆแล้ว
มือจุ่มเบิ่ง
อืม เอาไปน้ำมันเลยล่ะ ใส่เลย
ที่เขากระทะวางใส่เลย
เวียดนาม
โอ้ของเสีย
เสียบแท้เล่นมาเป็นแบบนี้
เสียบเสียบ นี่พริกแกงครับจักหน่อย ใส่บะหนด เอาขวไปครับจักหน่อย ให้มันเหลืองๆนะครับ
Okay.
โอ้ โอ้หยอดน้ำจักหน่อยครับ จำมันนึงถึงจุด เจ้าหน้าขางเฮี้ยนกันได้ ใส่กบจักหน่อย <laughs> กบจักหน่อย
เต็มหมดเลย
ใส่บนรถ เอาไว้นี่นะครับเข้าค่อยปรุงไอเนื้อมันสุกนะครับเครื่องปรุงครับ อันนี้ น้ำมันหอยครับน้ำมันหอย อันนี้อีหยังนี่ ซอสเหรอซอสครับ อันนี้ผงนัวครับ อันนี้รสดีครับ เกลือครับเกลือ เกลือเขาใส่ไปแล้วครับ อันนี้ใบกะเพราครับ ครับ
ลูกโดด
ลูกโดดครับลูกโดด
มีอยู่บ้านนี้
แซ่บ แซ่บผู้ดักแซ่บ หลังจากเขาขัวสุกแล้วครับ เขาสีว่าปรุงนะครับ ใส่น้ำมันหอยครับ จักหน่อย ใส่ซอสครับ ซอสไม่จากน้ำปลาอูนี่
อืมเอาละ
แถมแถม ตะกล้องตะกล้อง มึงยังเรียนมากไหม แม่ยังเรียนมากไหม จักหน่อย
ผงนัว
ใส่ผงนัวจักหน่อย ใส่รสดีครับ บ่ได้บ่
หวาน <laughs>
<laughs> ซีมันครับ
เป็นเลย
ขาดยังวะ ใส่เกลือก่อนจักหน่อย โน่เขาว่าได้
เป็นไง
เค็ม ซิมอีกแล้ว
เอาซิมอีกแล้วบ่
ซิมอีกแล้ว ใส่ผักเลยครับ สุกแล้วครับพอดีรสชาติ
Wow!
กินบ่ได้ก็ต้องกินครับ กบมันซื้อมาแพง สุกแล้วครับเราอยากปิด เตากันครับปิดเตากัน เตาเพิ่นกับว่าตัดดอกเตาอีห้าง หลังจากเข้าผัดแล้วครับเอาใส่จานครับ แซ่บว่าแซ่บก็ต้องกินให้เขาครับ ผมแนวมันก็เป็นตาแซ่บหรือว่าสีสัน
บ่เสียบจังไดเนาะจนสิสี่โมงแลงแล้วทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่
หุ่นแล้ว นี่ครับ
โอ้เป็นตาเสียบดีพี่น้อง ยกขึ้นบ้าง
เชฟชิดครับ
เดี๋ยวพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับบ่มีหยังหลายครับผมมาเฮ็ด กับข้าวกินเที่ยงเนาะท่านผู้ชมก็ ผัดกบนะครับ ฝากช่องหนุ่มมาร์ค
แซ่บครับ
Channel นะครับผมคลิปนี้ก็บ่ได้เน้นสาระนะครับเอาเน้น
เน้นห้าอย่างเดียวครับ
เน้นห้าความบันเทิงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด
แล้ว
เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มมาร์ค Channel ไปพ้อคลิปหน้า อี พี ต่อไปครับผมเราคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาครับกินผัดกบ